คุณยิ่งยงเสด็จญาติช่วยประกาศหาคู่ให้ที่ตัวข้าเจ้าคือนางสาวจันเซียวอยู่ตัวคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหรือดีนอนบ่หลับกระสับกระส่ายอยากได้ผู้ชายไปเป็นฟ้าละมีคุณยิ่งยงที่เห็นใจสาวคุณยิ่งยงที่เห็นใจสาวโปรดลงข่าวร้องเปล่าให้ที่พระเศรษฐีนีที่บางขุนนนท์พระเศรษฐีนีที่บางขุนนนท์กำลังร้อนร้อนหาคู่ชีวิต
คุณจันเสียวครับ คุณต้องการผู้ชายชนิดใดคนแก่หรือคนหนุ่มครับ
ข้าเจ้าต้องการผู้ชายหนุ่มฉกรรจ์นะคะอายุประมาณสักสิบห้าสิบหกกำลังดีค่ะ
แล้วคุณต้องการคนรูปร่างแบบใดล่ะครับอ้วนหรือผอมสูงหรือต่ำดำหรือขาว
ข้าเจ้าต้องการรูปร่างชนิดบ่อ้วนบ่ผอมบ่สูงบ่ต่ำแต่ต้องการรูปร่างขนาดใหญ่ๆยิ่งใหญ่ยิ่งดีเพราะเวลาจะไปแอวกับข้าเจ้าที่ไหนทีนักเลงเห็นแล้วบอกกล้ามาลวนลามเจ้า
ป้าที่โทมาเข้าใจเลือกแท้
คุณกระแช่คุณสีเสียดอย่ารังเกียจลงข่าวให้ที่อายุย่างเข้าสิบห้ารูปร่างโสภายิ่งกว่าเทพีเข้าไปโอ้อวดประกวดประชันนางสาวโลกันเมื่อสองวันมานี้ถึงเมืองไทยเห็นผู้ชายลอยหลอถึงเมืองไทยเห็นผู้ชายลอยหลอยิ่งคนหล่อหล่อลอยหลอเต็มทีถ้าหนุ่มฉกรรจ์สิ้นพันหมดไป ถ้าหนุ่มฉกรรจ์สิ้นพันหมดไปต้องเสียใจจนวายชีวิต
เสียใจครับคุณ เวลาเนี่ยบ่มีพวกผู้ชายหนุ่มๆฉกรรจ์หรอกครับมีแต่ชายชราชรานั่นแหละ